มนุษย์เกิดมาอยากแท้อย่างถึง นอนหลับ สบายใจ เอ้ย เออหลับสบายเลยนะลูกหมู ของแม่ เออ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  เอิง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 เอย จดหมายถึงลูก พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าไปเรื่อยนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ ถึงแม้จนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำ พ่อแม่ส่งให้ลูกเรียนเพียรอุตส่าห์ พ่อแม่ฟันฝ่าอุปสรรคแสนหนักหนา พ่อแม่ตั้งหน้าหาทุนมาจุนเจือ พ่อแม่ทำเพื่อลูกเจริญเดินก้าวไกล พ่อแม่แก่เฒ่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะ พ้องพาน เพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนนาน ต้องร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแลวัย คิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอน คลายทุกข์ผ่อน คลายทุกข์ผ่อนพอสมใจ เมื่อจะเมื่อยามเจ้าโกรธขึงให้นึกถึงเมื่อยาววัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ใคร ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้เรา ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ผลเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่ได้อยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง พ่อแม่แก่เฒ่า จำไว้นะหมูลูก เข้าใจไหมลูก วันหนึ่งหนูต้องเลี้ยงแม่นะ หนูเข้าใจไหมลูก แม่เลี้ยงหนูโตแล้วหนูต้องเลี้ยงแม่นะลูกนะ นะหมูนะ หนูต้องเลี้ยงให้แม่โตนะ พระคุณของแม่ พระอรหันต์ชั้นอุดมหรือพรหมเมธ คุณวิเศษมิได้ใหญ่ไปกว่าแม่ ของแม่ใหญ่ใกล้ชิดติดกุญแจ แม่จ๋าแม่ลูกนี้คิดเป็นนิดเอ่ย รักของแม่ รักใดเล่ารักแน่เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกชื่นแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวล่วงลับดับวิชา หวังให้เจ้าเฝ้าปิดตาเวลาตาย หมูจ๋า หมูของแม่